เด็กถือไม้เท้าโอ้เป็นไพ่ที่ได้รับโทรศัพท์แล้วยิ้มกิ่มหรือคุยงานดีเอาละ ใช้ได้ใช้ได้งานเด่น นะครับ กรกฎเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่ช่วงนี้ เหมือนเก็บเนื้อเก็บตัวยังไงไม่รู้ โอ้แต่งานดีนะ ถ้าเครียดเรื่องงานนะ เครียดเรื่องงานเนี่ยกรกฎเนี่ย คนทำงานประจำก็เครียดกับเจ้านายแล้วก็ลูกน้องหรือผู้ร่วมงาน คนที่ทำงานอิสระก็จะเครียดที่ เรื่องญาติหรือบริวารนี่แปลว่าญาตินะครับ ถ้าทำงานอิสระ หรือเจ้าของกิจการระวังปัญหาเรื่องลูกน้อง นะครับ หรือเรื่องเดิม ที่มันเวียนกลับมาคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ประมาณนี้นะครับถ้ามีคดีความมันก็จะยืดเยื้อหน่อย เอาละ ขออีกใบหนึ่งดีไหม กรกฎสัปดาห์นี้ ได้ไพ่เครียดๆนะ ระวังบ้านหมุน ถ้าใครเป็นความดันปวดหัว ปวดท้องเนี่ยสัปดาห์นี้หรือถ่ายยากเนี่ย ก็สัปดาห์นี้บางทีความเครียดก็ทำให้เรามีปัญหาเรื่อง ขับถ่ายมีปัญหาเรื่อง วิงเวียนศีรษะบ้านหมุน นะอาจจะต้องคอยดูแลตนเองหรือหาหมอซะหน่อย แต่ต้นสัปดาห์ดีวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าดีนะวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้อาจจะได้แรงบันดาลใจในการทำงานถ้ามีปัญหาเรื่องงานอยู่ก็จะได้ไอเดียในการแก้ไขปัญหาวันที่1นะวันที่2มีเรื่องเครียดเครียดกับแฟน เครียดกับตัวเอง ตัวเองอารมณ์เสียอารมณ์ฉุนเฉียว ยกตัวอย่างง่ายๆบางทีเราพูดอะไรเงี้ยแฟนก็มึนหน้ามึน ถ้าไม่มีแฟนอาจจะหมายถึงผู้ร่วมงาน เช่นเจ้านายหรือญาติก็ได้ญาติผู้ใหญ่ก็ได้ อารมณ์นี้นะลองไปดึงฟังแล้วดึงก็หาตัวเองอาจจะมีการผิดเพี้ยนเรื่องคนที่เราเสวนาด้วยบ้างเล็กน้อย เพราะมันทายหมู่มาก นะครับแต่บอกเลยว่ามีเรื่องเครียด เขาใส่อารมณ์เราหรือเราใส่อารมณ์เขาหรือเราพูดเขาเงียบ ประมาณนี้คุยกันไม่รู้เรื่อง นะครับถ้าเราใจเย็นสักนิดนึง ก็จะดี นะอย่าคิดทุกเรื่องที่อย่าพูดทุกเรื่องที่เราคิด ประมาณนี้นะสัปดาห์นี้พอเข้าวันที่3 4 5 6ดี ดีเรื่องอะไรเรื่องเงิน นะครับเรื่องงาน พอเข้าวันที่7ถ้ามีการคุยซ้ำเรื่องเดิม เขาไม่รักษาสัญญาหรือคุยซ้ำก็เครียดอีกแหละ นะสัปดาห์นี้จะกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของคนใกล้ชิดด้วยนอกจากสุขภาพของเราเองแล้วถ้าเรามีปัญหาเนี่ยมันจะเป็นสืบเนื่องมาจากค่าใช้จ่ายนั่นเอง ค่าใช้จ่ายจิปาถะค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆเนี่ยทำให้เรากังวลอยู่ตลอดเวลาและเราจะรู้สึกว่าเราถูกเอาเปรียบถ้าเกิดว่ามีการทำงานมีการร่วมหุ้นมีการลงทุนทำงานร่วมกันเนี่ยเราจะรู้สึกถูกเอาเปรียบแต่ข่าวดีก็คือว่าในตำแหน่งเงิน เป็นไพ่บุญ ดังนั้นชาวราศีกรกฎไม่ขาดเงิน ไม่ขาดงาน นานจนเกินไปไม่ขาด นะเนื่องจากผลบุญกุศลโรงทาน นะไพ่พวกนี้จะเป็นเกี่ยวกับโรงทานไม่เกี่ยวกับทางพระเท่าไหร่เกี่ยวกับบุญกุศลที่เราทำไว้อะบางคนเนี่ยทำทานเนี่ยนะครับ แล้วเขาร่ำรวยนะคุณสังเกตชาวต่างประเทศนะเขาหรือศาสนาอื่นเนี่ยเขาไม่ได้ทำบุญกับพระนะแต่เขาก็มีความเป็นอยู่ที่ดีได้ มีความ ร่ำรวยในธุรกิจการงานได้เพราะเขาทำบุญกับคนที่ลำบากยากไร้เขาทำโดยไม่หวังผลตอบแทนด้วยใจบริสุทธิ์ดังนั้นชาวราศีกรกฎต้องการเสริมดวงชะตาให้ทำแบบนี้ถ้าทำอยู่แล้วสัปดาห์นี้มันจะส่งผลให้คุณเนี่ยสามารถที่จะได้งานได้เงินคล่องตัวไม่ย่ำแย่ทั้งสัปดาห์โดยเฉพาะในช่วงของวันที่3 4 5 6ถ้าเกิดคุณมีปัญหาเรื่องยอดขายหรือการเงิน นะครับหรือยอดมันตกเป็นพักๆก็พยายามอย่า โมโหง่าย อย่าเครียดใช้การโฆษณาประชาสัมพันธ์ช่วยเหลือ บางทีคุณอาจจะใช้มันน้อยไปลองทำดูนะครับแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากคนที่มีความชำนาญเป็นมืออาชีพหรือมีความเชี่ยวชาญที่เราไว้ใจได้ก็จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีในเรื่องของการงานโอเค อย่าลืมนะอย่าเครียดนะไพ่3ใบด้านบนเนี่ยปวดหัวมึนงงเครียดนะครับไพ่3ใบด้านบนนี้ นะแล้วก็จะกังวลเกี่ยวกับสุขภาพและการเงินที่เราต้องใช้จ่ายกับคนอื่นด้วยนะครับการเจรจาเรื่องเล็กๆเนี่ยค่อนข้างไปได้ดีแต่เรื่องใหญ่ๆเนี่ยยังเจรจาไม่สำเร็จขอให้พิมพ์คำว่าดียิ่งขึ้นถ้ามีคนชวนลงทุนชวนโอนเงินหรือ จะลงทุนเพิ่ม อย่าทำ โดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์หรือที่ทางอย่าพึ่งนะครับเตือนไว้ก่อนนะครับสีในสัปดาห์นี้ชาวราศีกรกฎให้ใช้ สีพระจันทร์แล้วกัน สีขาวๆ สีไข่มุก ให้ใช้สีพระจันทร์หรือสีเหลืองอ่อนๆก็ได้ นะครับใครเป็นไมเกรน ใครน้ำในหูไม่เท่ากัน ใครน้ำในท้อง กอกแกกกอกแกกดูแลหน่อยนะอย่าระวังเครียดลงกระเพาะ บ้านหมุนไม่เอาเดี๋ยวล้ม นะดีๆนะชาวราศีกรกฎสัปดาห์นี้ ขอให้ผ่านทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินถ้ารอข่าวเรื่องงานอยู่ขอให้ได้รับภายใน7วันนี้ครับ สีเลขหน้าไพ่ดีนะครับเลขหน้าไพ่ นะ สื่อนำโชคเนี่ยต้องบอกว่า ตามสะดวกเลยครับ เลขอะไรก็ได้ครับแต่ในนี้บ้านกับรถเช่นเคยครับถ้าตามอยู่นะครับเลขหน้าไพ่เป็นเลข6เลข6 4 2 3